สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีธนูและลัคนาธนูในช่วงครึ่งแรกของเดือนพฤษภาคม เช่นเคยนะคะ อยากดูดวงส่วนตัว add Line มา แต่คลิปนี้ไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้กลายเป็น general reading เป็นพลังงานรวม มันอาจจะตรงกับเราหรือไม่ตรงกับเราก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันเป็น vice versa ก็เกิดขึ้นได้รับชมไว้เป็น guideline ทีนี้มาดูการชาวธนูคะ ขอดูชาวธนูคนโสดก่อนนะคะ คนโสดชาวธนูเป็นยังไงบ้างคะชีวิตในช่วงนี้ขอดูหน่อย หกถ้วย Strength Chariot The Emperor Two of Cups เก้าดาบ สิบถ้วยและสามเหรียญ คุณจะได้รับการติดต่อจากคนรักเก่า ใช้คำว่าคนรักเก่าเลย เพราะว่ามีหกถ้วยกับสองถ้วยอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกันนะคะ ใช้คำว่าคนรักเก่าได้เต็มปากนะคะ คุณจะได้การติดต่อจากคนรักเก่านะคะ อีกไม่นานนี้แหละนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ณเวลานี้ถ้าเลิกกันแล้วอ่ะ หมายถึงต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปนะคะ อาจจะต่างคนต่างอยู่แบบอยู่ในอำเภอเดียวกันนี่แหละ แต่ไม่เคยพูดกันเลย ไม่เคยสนใจกันเลยก็เป็นได้ หรือต่างคนต่างอยู่แบบที่ว่าตัวเขาอยู่จังหวัดนี้ คุณอยู่จังหวัดนู้น หรือเขาอยู่ประเทศนี้ คุณอยู่ประเทศอื่น คุณเขาคุณอยู่ประเทศนี้ เขาอยู่ประเทศอื่นแบบนั้นเหมือนกัน คือไม่ได้ติดต่อกันเลย ไม่ได้ข้องเกี่ยวกันอีกแล้วนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะตัดกันออกจากใจได้ เพราะว่า คุณก็เป็นสเปคเขา เขาก็เป็นสเปคคุณ แต่ณเวลานั้นที่คบกันอะเหมือนกับว่ามันยัง ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันยังไปกันไม่ได้ทั้งเรื่องของความคิด attitude หรืออะไรก็ตามอะนะคะ แล้วมันได้ต้องมันต้องจากกันไป และณเวลานี้เหมือนกับถึงเวลาที่จะต้องได้กลับมาเจอกันอีก ขอดูความรู้สึกของคนคนนี้หน่อย ควีนดาบ ควีนถ้วย Judgment อย่างที่บอกนะ เขาพยายามหลายครั้งแล้วที่จะลืมเรื่องของคุณ พยายามที่จะตัดใจลืมอดีต พยายามที่จะลบทุกความสัมพันธ์ทิ้งไป แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามสุดท้ายแล้วมันก็วนเวียนกลับมาคิดในเรื่องนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะจบไม่สวย ถึงแม้ว่ามันจะจากกันด้วยไม่ดี ถึงแม้ว่าณเวลานั้นไม่ว่าเขาจะผิดหรือเขาจะถูก แต่ว่าเขา เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถเอาเราออกจากหัวได้ หรือเขาไปเจอใครก็ตามร้อยแปดพันเก้าตัวเรื่องใหม่ๆ เขาก็ยังไม่เคยลืมเรา อ่ะทีนี้ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไง เด็กถือไม้ อัศวินไม้ ต่างคนต่างยังมี passion ต่อกันนะ พูดเลย ตัวเขาก็ยังมี passion กับเรา ตัวเราก็ไม่ได้ว่าลืมเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายนอกอะทำเหมือนแบบไม่เอาแล้ว โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเบื่อ โอ๊ยไม่โน่นนี่นั่น แต่ที่จริงในใจอะยังแอบคิดถึงนะฮะ ในใจอะยังแอบแบบ คือยังนึกถึงช่วงเวลาอยู่กับคนอื่น เวลาอยู่กับคนอื่นอะจะชอบพูด แบบ ไม่เอาหรอก ถ้ากลับมาก็คงไม่รักแล้วแหละ ทำไว้ขนาดเนี้ย แต่ในใจเนี่ยคิดถึงแต่วันที่มีความสุขกับเขาตลอดเวลา แต่เวลาอยู่กับคนอื่นจะชอบพูดถึงวันที่มันแย่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อยากจะบอกว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ถามว่าความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสมากๆที่จะกลับมาคบกัน แต่ว่าพอกลับมาคบกันแล้วอ่ะ ปัญหามันอยู่ที่ว่าคุณกับเขาอ่ะจะก้าวข้ามอดีตได้ไหมนะคะ ยึดติดอยู่กับวันที่มันจบลงไปในครั้งนั้นนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าพอกลับมาแล้วก็ อ่านหนังสือเล่มเดิมแต่ถ้าคุณก้าวข้ามไปได้นะคะ ก้าวผ่านไปได้นะคะ ไม่เก็บเอาเรื่องเก่าๆมาคิดและพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันจริงๆ มันก็มีแนวโน้มที่จะไปต่อได้ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณกับเขาเลยอะ ขึ้นอยู่ที่ความคิดของเราเป็นหลักนะคะ ชาวธนู เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ ถ้าเขากลับมาจริงๆนะคะ คุณก็ต้องทำใจให้ลืมเรื่องราวต่างๆนะคะ อาจจะไม่ลืมหรอก มันไม่มีใครลืมได้เนาะแต่ว่าก็เก็บเอาไว้ในใจค่ะ อย่าหยิบขึ้นมาพูด อย่าหยิบขึ้นมาตอกย้ำ อย่าหยิบขึ้นมาขุดคุย คุณกับเขาเนี่ยกลับมาเจอกันในช่วงเวลาที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันแล้วทั้งคู่ อย่างที่บอกว่านะวันนั้นเนี่ยมันอาจจะมีทัศนคติเลยที่ไม่ตรงกัน แต่นะวันนี้กลับมาเจอกันกลับมาพบกันเนี่ยในวันที่เป็นผู้ใหญ่มีความคิดมากขึ้นโตขึ้นกว่าวันนั้น เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ถ้าถามแอนนะ ความรู้สึกที่แอนมีต่อไพ่ก็คือมันมีโอกาสที่จะไปได้นะคะอ่ะ คนคุยค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธนูเป็นยังไงบ้าง ควีนดาบ สี่ถ้วย เด็กถือถ้วย แปดถ้วย แปดเหรียญ สามไม้ เก้าเหรียญ แล้วก็แปดดาบ ความรู้สึกแรกที่แอนได้จากไพ่เลยก็คือ ถ้าคู่ไหนที่กำลังจะทดสอบความสำคัญของตัวเองด้วยการพูดกับเขาว่า โอเคเราเลิกกันเถอะ มีแนวโน้มว่าเขาจะปล่อยเลยนะคะ สมมุติว่าเขาเป็นคนพูดกับคุณ โอเคเราเลิกกันเถอะ คุณก็จะรู้สึกว่า เออ เลิกสักที ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ได้เลิกจริงๆเลยจ้ะนะคะเขาอาจจะช็อกไปเลยเพราะว่าที่เขาพูดอะเขาประชด หรือถ้าไพ่กลับกันอาจจะเป็นเราอะที่พูดประชดเขาไปแบบเอออย่างนี้ก็เลิกกันเถอะไม่เอาแล้วไม่คุยแล้วนะ สุดท้ายแล้วอ้าวเขาเงียบหายไปจริงๆว่ะ เราแค่อยากประชดนึกว่าเขาจะง้อแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังนิดนึงในเรื่องของการที่จะประชดประชันกันน่ะนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสจะกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายอะและทำให้ความสัมพันธ์นี้มันขาดนะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อยค่ะ The Sun เจ็ดถ้วย อัศวินถ้วย หนึ่งถ้วย ความสัมพันธ์เนี้ยไพ่บอกว่า ถ้าคุณยอมรับความจริงในข้อหนึ่งที่ว่าต่างฝ่ายต่างยังเป็นตัวเลือกของกันและกันอยู่ยังไม่มีสถานะ คุณจะมีความสุขขึ้นทันทีเลย นะคะ คือ ไม่คาดหวังแล้วก็ไม่ใส่ความรู้สึกของคุณลงไปเยอะเกินอะนะคะ ไม่ใส่ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ไม่ใส่ความรู้สึกว่าอยากให้เป็นแบบนั้น อยากให้เป็นแบบนี้ อยากให้ความสัมพันธ์นี้ได้อย่างใจอะถ้าคุณไม่ทำแบบนี้กับความสัมพันธ์นี้คุณจะมีความสุขมากๆนะคะ มองเขาให้เป็นแค่ตัวเลือกหนึ่งในชีวิต ในเมื่อเขายังไม่ให้สถานะเรา ในเมื่อเธอยังไม่จริงจังกับฉันใช่ไหมได้ ฉันก็ยังไม่จริงจังกับเธอนะ แบบนี้นะคะ ให้เขาเท่าที่เขาให้คุณน่ะ แค่นั้นแหละ ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์จะโอเคขึ้นมาทันทีเลยนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้น อย่างเช่น โอ้ วันไหนอยากทักมาก็ทัก วันไหนได้คุยกันก็โอเค happy นะเวลานี้ แต่ถ้าเขาเงียบหายไป ฉันก็จะไปทำอย่างอื่น ไปใช้ชีวิตของฉันแบบนั้นน่ะนะคะ อ่ะ แล้วความสัมพันธ์เป็นยังไงต่อ เด็กถือไม้อย่างที่บอกนะ อืม เด็กถือไม้ หกไม้ ไพ่บอกว่า ณ เวลานี้ความสัมพันธ์มันยังเป็นไปในแบบตัวเลือก เป็นไปในแบบเพื่อน เป็นไปในแบบที่มากกว่าเพื่อน แต่มันยังไม่ใช่แฟน เพราะฉะนั้นอย่าใส่ความหวังลงไปมากจนเกินไป อย่าใส่ความคาดหวัง อย่าใส่ความต้องการนะคะ ให้ปล่อยไปตามที่มันเป็นนะคะ ค่อยๆดูกันไป ถ้ามันใช่มันจะใช่ ถ้ามันไม่ใช่เราก็จะไม่ต้องเจ็บเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นี้เนี่ย อย่างที่ไพ่บอกเลยนะคะ แอนก็รู้สึกอย่างนั้นว่า ถ้าถึงเวลาวันหนึ่งมันใช่ มันจะใช่ แต่ถ้าถึงวันหนึ่งมันไม่ใช่ เราจะได้ออกมาโดยที่เราไม่ได้รู้สึกอะไรเยอะแยะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเวลานี้เนี่ย ถ้าลดความคาดหวังลงอย่างที่บอกตั้งแต่แรกมันก็ไม่ต้องไปประชดประชันกัน ไม่ต้องไปแบบ ทดสอบความสำคัญดูซิว่าถ้าเราพูดแบบนี้เขาจะตอบกลับมาแบบไหนนะคะ มันจะกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาตอบกลับมามันจะทำให้เราเงิบอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าขอให้ปล่อยไปนะคะ และขอให้เชื่อว่าโชคชะตาจะอยู่เคียงข้างคุณ ถ้าเขาคือคนที่ใช่เราจะไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องพยายาม เดี๋ยวโชคชะตาจะบอกเอง แต่ถ้าเขาไม่ใช่ ถ้าวันหนึ่งคุณหลุดพ้นออกมาจากความสัมพันธ์นี้ให้คุณรู้เลยนะคะว่าโอเค หมดกรรมแล้ว ฉันหลุดพ้นจากการจองจำสักทีฉันจะได้มีโอกาสไปหาคนใหม่มีอิสรภาพนะ อ่ะโอเค คนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้ชาวธนูคะ แปดดาบ ไฮโลฟัน เด็กดาบ สองถ้วย โอเค สามเหรียญ อืม ความสัมพันธ์ของคู่นี้เป็นแบบ พ่อแง่แม่งอนหรือว่าเป็นแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสไตล์ความรักแบบ ลิ้นกับฟันอะ ทะเลาะกัน โกรธกัน งอนกัน แต่ถามว่าเลิกกันได้ไหม เลิกกันไม่ได้ เวลาโมโหก็โมโห เวลาโกรธก็โกรธกันมากๆนะคะ แต่ถึงเวลาที่ต้องห่างกันไปจริงๆ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหายไปจริงๆ เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เขาก็อยู่ไม่ได้นะ ไม่ใช่แค่เรา อ่ะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราตอนนี้หน่อย คู่ไหนที่ไม่ค่อยได้คุยกันหรือไม่ได้ปรับความเข้าใจกันหรือมีปัญหากันในช่วงนี้นะคะ อีกไม่นานนะจะได้กลับมาคุยกันแล้วนะคะ อาจจะมีตัวกลาง มีตัวแปร หรือว่ามีผู้ช่วยนะคะ ในการที่จะมีคนรอบข้างเนี่ยเข้ามามีบทบาทเข้ามาช่วยขจัดปัญหาเข้ามาช่วยเคลียร์ให้นะคะ อย่างเช่นทะเลาะกันเขาอาจจะ เอ่อให้น้องเรามาพูดกับเราให้แม่เราให้พ่อเราให้เพื่อนเราอะไรแบบเนี้ยนะคะ เขาจะผ่านคนกลางนะ จะสื่อสารวิธีการของเขามันอาจจะอ้อมค้อมหน่อยนะ อาจจะไม่ได้มาขอโทษเราตรงๆหรอก แต่ว่านั่นแหละก็คือมาง้อแล้ว มาง้อแล้วในสไตล์ของเขานะคะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ ไพ่บอกว่าอยู่ที่เราก็อย่างงอนจนเกินงามนะคะ โอเค ถ้าเขามาง้อแล้วนะคะ ก็ ถึงเวลาก็มาเคลียร์กันนะคะ มานั่งคุยกันดีๆ ว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นปัญหานี้อีกแล้วนะไม่ชอบเลยอย่างเงี้ยนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าพูดไปก็เท่านั้นแหละค่ะ พูดมาสี่สิบห้ารอบแล้วไม่เห็นดีขึ้นเลยนะคะ ก็นั่นคือความรักนะคะ ความรักก็คือการที่เราสามารถอดทนกับสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทนได้นานขนาดนี้นะคะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของความรักนะทำให้เรามีความอดทนมากขึ้น เพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นคู่กันแล้ว หรือได้ตกลงคบกันเป็นแฟนแล้วนะคะ หลายๆอย่างมันก็ต้องปรับบางทีมันเราไม่สามารถที่จะเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะคะ ถ้าอยากเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องอยู่คนเดียว แต่เมื่อใดก็ตามที่เรารับใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต แปลว่าเราพร้อมที่จะ drop ความเป็นตัวเราลงครึ่งหนึ่ง เพื่อรับตัวเขาเข้ามาอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสัมพันธ์นี้ถามว่าเลิกเลิกไหม บอกเลยว่าไม่เลิกนะคะ ไม่เลิก ดีกันแล้ว จะดีกันไปตลอดไหม ก็พูดเลยว่าก็ไม่ตลอดเดี๋ยวทะเลาะกันอีกนะคะ ก็พูดกันตรงๆนะคะ เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่มีทางที่จะขาดจากกันได้ เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือ พยายามควบคุมแล้วก็อย่าชวนกันทะเลาะ เพราะว่ายังไงซะมันจะเลิกกันไม่ได้หรอก ยังไงคุณจะต้องอยู่กับเขาไปอย่างเงี้ย อยู่กันไปจนแก่นะคะ อยู่กันไปจนแบบ คือไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะ มันจะไม่ขาดจากกันอ่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยจะต้องไปด้วยกันแบบนี้แหละ ไม่ว่าจะไปแบบไหนก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามประคับประคองกันให้มีความสุขกันละกันนะ อ่า โอเค ชาวธนูครบแล้วทั้งสามสถานะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ